สวัสดีค่ะ ชาวข่าวเด่นวันนี้วาวาก็มาอยู่ที่หน้างานนะคะ ของการ เปิดตัวเป็นทางการของมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งปีนี้คุณสรยาปราศจากศัตรูหรือ PDM นะคะ เปหนักนะคะ มีการมงให้มงแล้วยังมีเงินสดรถไฟฟ้าด้วย เราจะต้องมาลุ้นกันนะคะว่าวันที่ 11 กันยายนเนี้ยใคร จะได้มงจะเป็นลงที่ใครและเป็นสาวงามของมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2023 ค่ะ แต่ก่อนอื่นแล้ว เราเข้าไป ชมบรรยากาศดูก่อนนะคะในงานไปก่อนว่า วันนี้คึกคักกันมากสาวงามสวยทุกคนเยี่ยมทุกคนเลยค่ะ มาเลยค่ะ
จิกอีกจิกอีกมันได้อีก เอาอีกได้อีก เอาอีกไปไปเยอะเออ
ไม่รู้ไม่รู้ พี่อาทิตย์พี่อาทิตย์หล่อจังเลย สวยจังเลย ไม่ไหวแล้วโอ้โหสวยไม่ไหว สวยจังเล ย โอ้โห โอ้โห อย่ายิ้มเยอะใจมันเจ็บไม่ไหวใจหนูก็มีอยู่แค่เนี้ย เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งสองนิ้วโป้งเอาไปเลย